สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นลาเทลกันนะ ก็นะครับก็ไม่รู้สินะ อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ นี่ไปที่ไหนวะ อ๋อ กูอยากไปเว้ย แต่ต้องมีปาร์ตี้อ่ะ โอ้ย มันก็ตีไอสัตว์พวกนี้ไป โอ้ย ตีแรงด้วยนะไอตัวพวกเนี้ย โอ้ย โอ้ยจาน โอ้ยจานหนูวิจารด้วย นี่ นี่ โอ้ย อีพีแม่งก็ไม่ขึ้นเลยครับ ทุกวันเนี่ย ก็มันไม่ได้ <coughs> ไม่ได้เล่นหลายวันแล้วด้วย นะ ลาเทล นี่ก็เป็นคลิปแรกก็ subscribe กันหน่อยนะครับ โอ้เป็นหวัด นี่เป็นอะไรเนี่ย เควส ไม่เอา ไม่ทำอะไรเนี่ย ท่านต้องมาจากดินแดนไกลๆโพ้นแน่ๆ ถุย ไกลโพ้นพ่อง เอ้ย ขายแม่ง สองสิบ โอจานอ่ะ โอ้ย หาเสียงกันน่ะพี่นี่เหี้ย ไง เป็นไง ดูชุด ชุดพวกผม อ่า อยากได้หรือเปล่า ตุ๋ย แม่งมีชุดเทพกว่ากูอีก ก็ คลิปนี้ประมาณสิบกว่านาทีหรือเปล่ามั้ง ไม่รู้นะ อืม ช่องเก็บของ มีของใช้ ของใช้ อะไรมันคืออะไร อืม ไปขาย ไปขาย หานี่มันขายได้ไหมเนี่ย สินค้าใหม่ๆ สินค้า สินค้าพ่อง นี่ต้องเวลห้าสิบเหรอ แม่ แม่งกูขายหมดแหละ ต้องการเลเวลสามสิบใช่ไหม อ้าว คุณไม่สามารถใส่เจม เมื่อที่ลงร้านค้าของฉัน ไม่ทำลายมันหรือขายร้านหมด เนี่ยครับ ดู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 นี้ครับ เนี่ยครับ ไม่อยากจะขายเลย ได้ตังค์หกแสนนะ นะ โอ้โห มีสามมันก็ได้หกแสนนะ แล้วมันทำอะไรได้ไม่รู้ว่าต้องไปถามเพื่อน เนี่ย สัตว์เลี้ยง ควีดควีดเหรอควีดเหรอไม่เอาเว้ย ทิ้งหมดแหละ หาคนเนี้ยอ่ะ ต้องการเลเวลยี่สิบอ้าวไอสัตว์เอ้ย ไม่ ก็ ต้องต้องไปขาย ก็ไม่รู้จะไปสู้อะไรนะเนี่ยอืม มีอะไรนี้ โอ้ดูป้าในเสียบ สนทนาเออลองยืนอยู่รีบๆหน่อยนะถุยมึงอยู่นิ่งๆเลยไอสัตว์ รีบเหรออืมไม่จะหนอได้ดีข้าไม่รู้จักเธอมากนัก แต่ถ้าเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เอ อะไรวะ อะไรบี้บี้อ่ะ แอบบี้เหรอ ล่ะก็แค่รู้สึกดี เธอเคยจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ได้เคล็ด ลับ อะ เออเคล็ดลับ สกินการ์ของแกโอ้ยไม่คูดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ อืม ก็ สถานะ เอช พี ไม่ไม่เคย พี วี พี เลย อยาก พี วี พี จัง ทำไงวะ อืม อืม เออข้อความเข้าในโทรศัพท์ใครแม่งวะ อืม อ้าวไลน์เข้า โอ้อันนี้มันเมืองเหี้ยอะไรวะเอ้ยจอไม่ให้ตีหรอกไฟ อ้าวตันเอาละ มิส มิส มีของอะไรให้เก็บมั่งเก็บไปหมดแล้วครับเอาไปขายในเงิน โอ้ยเจอเอ้ยคือดูไม่ถึงแล้ว เอ้ย มันกี่นาทีแล้วเนี่ย มันกี่ชั่วโมงแล้วมั้ง ไม่ถึงแล้วครับ อัดเมื่อกี้ เจ้า เสียหน้า ดูดูดูหมีครับดูหมี หมีหมีโอ้ ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดีไม่ดีเฮ้ยโจไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอ้ยโอ้ งั้นคงขอใช้อันนี้ว้าไปเลยกันนะครับรวบๆไปเลย นะ จะไปสู้กับหาน่ะ สู้ได้ยังก็ไม่รู้ เลือดเต็มเบย ผู้หญิงเขาชอบให้อะไรนะ นะ หน้าตาดีด้วยนะ ดำด้วยนะครับ โอ้ อ้าว ทำไมแม่งไม่ลง ลงดิ โอ้โอ้โอ้ ดูกลัว เฮ้ย ห้าเก้านี่มันทำยังไงได้ ชื่อ ชื่อเหอะพี่มีเยอะ โอ้ย ไม่มีจังหวะได้ตีเลยใช่ไหม ไม่มีจังหวะได้ตีเลยใช่ กูตายแน่ๆ เฮ้อ เออ เออ แล้ว อี พี ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์วะ เมื่อกี้ โอ้ เจ็ดสิบสองเลย อ้าว ไม่ เอา เดี๋ยวแม่งต้องไปซื้อตรงนั้นไว้ก่อนนะ โอ้จานน่ะ เคยสู้กับตัวนี้ครับ ตัวสีเขียวเนี่ย มา โอจาน โอจาน อ้าว ไม่มีด้วย โอ้ย ตายแล้ว ก็ อ๋อ นี่มันตรงดีเลย เออ นี่ นี่เพิ่มก็สิบ ร้อยหกสิบ นี่ เพิ่มฟื้นคืนชีพ เอ้ย ฟื้น ใช้นี้หมดก่อน ไป เนี่ย อีกนิดเดียวแม่งก็ตายแล้วไอ้พวกนั้นอ่ะ คาเลชฟิชกูกู เออ ผมดูหนังเฮียอะไรไม่รู้เนี่ย ถ้าได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะ อืม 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 รสชาติดี เอาขึ้นแค่เนี้ย โอ้สัตว์ โอ้จาน โอ้ โอ้ย อืม นิดเดียวก็ขึ้นเวลแล้วครับ ในนาเชียแล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่แสนยากเลยนะครับ ที่จะไปสู้กับพวกนี้ได้นะครับ เฮ้ยโจ้ ไม่เอ้ยอีสัตว์ โอ้ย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  อีสัตว์อย่าเพิ่งไปอย่าอย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมอืม หนีก่อนโอ้ยตายแล้วโอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอ้โอ้จานอ้าอาจารย์อ้า อ้าว อ้าวเอ้ยอย่าอย่าโอ้ โอ้ยกดผิดโอ้ยไม่โอ้ no จะทำยังไงโอ้โหลืมเลย เอ๊ะ ยังไงยังไงยังไงยัง ยังไง ยังไงเวลขึ้นแล้วเว้ยเวลขึ้นแล้วเว้ย เวลขึ้นแล้วเว้ยเวลขึ้นแล้วเว้ยเวลขึ้นแล้วเว้ย ทิบเอ้ยโอ๊ยโอ๊ย เดินใจเฉิบถุยอีสัตว์ ก็บ้าอย่าพึ่งดิ เก็บของไปขายก่อนได้เปล่า โอ้ เอาห้าไปแดกอ่ะ โอ้อ๋อเอาไปเอาไปแดกอ๋อ โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ยจะเปิดหาพี่นี่สัตว์ กู มันจะเปิดหาพี่มันดิอูจาน อัดคลิปอยู่นะเนี่ย ผมเบื่อไอสัตว์พวกหาเสียงนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้